Facebook อ่ะคนไทยที่ไปอยู่ที่นั่นน่ะเขามีการจัดการกับน้ำมันพืชที่เขาใช้แล้วอ่ะ แทนที่จะเททิ้งลงท่อลงน้ำไปอย่างเงี้ย เขาก็จะมีตัวทำให้ น้ำมันมันแข็งอ่ะเรียกอะไรไม่รู้นะเป็นผงอ่ะพอเทลงไปในน้ำมันอ่ะแล้วทิ้งให้เย็นมันก็จะเกาะตัวแข็ง จับเป็นผลึกเลยแล้วเอาทิ้งใส่ถุงได้ง่าย เนี่ยรักษาสิ่งแวดล้อมมันต้องทำกันทั้งระบบนะ ทั้งคนผลิตทั้งคนขายทั้งคนใช้นะ ถ้าเราไม่ช่วยกันนะมันก็แย่ใช่ไหมมันก็จะเป็นมลภาวะไปเรื่อยเนี่ยเราอยู่กลางเมืองนะนี่ก็ไม่ได้ว่าควันอะไรเยอะแล้วก็ รถเดี๋ยวนี้ก็ใช้ไฟฟ้ากันเยอะขึ้นนะ แล้วก็ยังไงล่ะคนก็ใช้รถสาธารณะเยอะอย่างตอนเช้าย่านั่ง รถไฟฟ้าเนี่ยแน่นเลยนะคนเยอะคนเยอะคนเยอะ ขอบคุณนะครับแวะมาให้กำลังใจ เนาะ นั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า <laughs> ตอนแรกว่าจะพาไปเดินตลาดนัด มันร้อนลูกเอ้ยเนี่ยต้องใช้ผ้าเย็น ใช้ผ้าเย็นใช้ผ้าเย็นใช้ผ้าเย็น ตอนนี้ได้11 นาทีเนาะเดี๋ยวย่าจะไฮไลท์สักนิดหนึ่ง ขึ้นไปดูตลาดตรงนี้นะคะเป็นตลาด ก็เรียกตลาดอะไรน้องอ้ำสวัสดี ยอดมากตื่นเช้ากันทุกคนเลยอ่ะทำงานแล้วใช่ไหมคะ ออฟฟิศเปิดแล้วใช่ไหมลูกเนาะตอกบัตรแล้วใช่ไหม <laughs> สมัยย่าตอกบัตร <laughs> สมัยนี้เขาจะอะไรสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็เซ็นชื่อนะขีดเส้นแดงยัง <laughs> สมัยย่าอยู่ โรงเรียนอยู่โรงเรียนก่อนที่จะมีตอกบัตรต้องเซ็นชื่อในสมุด <laughs> เซ็นชื่อในสมุดเสร็จย่าก็ต้องไปแต่เช้าไปเป็นคนขีดเส้นแดง8 โมง ก็เพื่อนๆกำลังเดินมาบอกรอนิดนึงอ้าว10 นาทีแล้ว15 นาทีแล้วขอบคุณนะคะทักทายทักทาย ทักทายดูรถไฟฟ้ากัน ในโซนสีลมนี่ยังไม่ถือว่าแบบ ถ้าดูค่าฝุ่นนะมันก็ขึ้นม่วงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยแถว อะไรนะแถวสาทรแถวเนี้ยริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันรถมันเยอะ อันนี้ก็หนึ่งละนะแล้วก็ไม่ว่ากัน แต่นอกเมืองบางทีก็เนี่ยเรื่องโรงงานน่ะเนาะ นู่นนี่นั่นกำลังขี้บ่นไปเรื่อยย่า <laughs> ขอบคุณมากๆน้องอ้ำน่ารักมากเลยเจ๊พรเจ๊พรทักทายน้องอ้ำเนี่ย น้องอ้ำถึงที่ทำงานแล้วแหละย่าว่าน่ะ <laughs> กินข้าวเช้ากันหรือยังน้องพีทล่ะ เจ๊พรชงกาแฟให้ถ้วยนะกินอยากกินกาแฟนี่แต่เช้ากินมาแล้วนี่เมื่อเช้ากินกาแฟมาแล้ว แต่ว่าพอส่งนักเรียนเสร็จปุ๊บมันเป็นอย่างนี้มันจะร้อนพอร้อนแล้วก็อยากกินอะไรแบบ หวานๆเย็นๆโอ้แย่มากเลยช่วงนี้กินหวานๆเยอะไม่ไหวไม่ไหวขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะมีความสุขทั้งวันเหมือนกันนะความสุขมันก็แยกมันเป็นหลายแบบเนาะน้องอ้ำเนาะความสุขในการทำงานย่านี่เป็นคนชอบทำงานนะจริงๆอ่ะสมัยที่ทำงานแถวสีลมเนี่ยโอ้โหแบบเช้ามืดเลยนะมากันกลับก็ดึกแล้วเช้าก็มากันอีก แล้วพอเริ่มมีลูกก็ต้องไปส่งลูกเรียนหนังสืออีก <laughs> ชีวิตย่าจะวนเวียนตอนสาวๆอยู่แถวๆนี้ค่ะเพราะว่าทำงาน กับพี่ๆที่เขามาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะพี่เขาเป็นเจ้าของกิจการนะเราก็มาช่วยงานเขาเราก็ลูกจ้างแหละรับเงินเดือนก็เข้าใจชีวิต แต่ว่าเข้าใจชีวิตคนเป็นเจ้าของงานด้วยเนาะ สู้ไป สมัยทำงานเนี่ยต้องมาติดต่อที่แบงก์กรุงเทพบ่อยๆเหมือนกันเพราะว่าแบงก์กรุงเทพสำนักงานใหญ่ช่วงนั้นคุณชินยังอยู่เลยนะชินโสพลพนิษฐ์น่ะ ก็ทำแต่ว่าติดต่องานเรื่องเอกสารเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่างานที่ย่าทำมันเป็นเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ใช่ไหมเขาก็จะต้องเอาเอกสารรายงานดีๆแล้วบทความดีๆของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีโอกาสได้ติดต่อเลขาได้คุยกับ คนที่เขามีอะไรก็อะไรนะเป็นระดับผู้บริหารนะเนาะ มาอยู่เส้นนี้นานๆก็ถือว่าโชคดีไป <laughs> น้องพวงมาแล้วน้องพวงของย่ามาแล้วน้องพวง <laughs> พี่พวงนี่ค่ะพี่พวงเราต่างกันแค่ไม่กี่เดือนเนาะเราก็เป็นเสี่ยวกันได้ <laughs> เราคนเกิดปี 2502 <laughs> ขอบคุณทุกคนนะจ๊ะย่ายังไม่ไฮไลท์ทีอะ <laughs> ว่าไปก็ขี้โม้อยู่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวไฮไลท์ดีกว่าไฮไลท์เดี๋ยวพาเดินดูต้นไม้ตรงนี้นะคะ ขี้โม้เล่าเรื่องอดีต <laughs> อดีตที่เคยอยู่สีลมมาไฮไลท์